สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปในปี 1912 บนเรือที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ใช่ครับ เรือ Titanic เรือที่คนเชื่อว่าไม่มีวันจม แต่รู้ไหมครับ เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้ ซ่อนเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ความประมาท ความรัก และความสูญเสียที่กลายเป็นตำนานไปตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อปี 1909 ที่เมืองเบลฟาสต์ ไอร์แลนด์เหนือ บริษัท White Star Line เริ่มสร้างเรือโดยสารที่หรูหราที่สุดในโลก มันถูกตั้งชื่อว่า Titanic สื่อถึงเทพเจ้าผู้ทรงพลังจากตำนานกรีก เรือลำนี้ถูกโฆษณาว่าไม่มีวันจม ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำในยุคนั้น เช่น ห้องโดยสารแบบโรงแรม 5 ดาว ผนังกันน้ำที่แบ่งเรือออกเป็น 16 ช่อง โทรเลขไร้สาย ซึ่งใหม่มากในยุคนั้น แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ มันถูกเร่งสร้างให้เสร็จทันเวลาเพื่อแข่งกับคู่แข่งในตลาดเดินเรือ และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด 10 เมษายน ปี 1912 Titanic ออกเดินทางจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตัน ประเทศอังกฤษ มุ่งหน้าสู่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา บนเรือลำนี้มีผู้โดยสารกว่า 2,200 คน ตั้งแต่มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างจอห์นเจคอบแอสเตอร์ ไปจนถึงผู้อพยพยากจนที่หนีความแร้นแค้นเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ ชั้นหนึ่งหรูหราราวกับพระราชวัง ชั้นสองเรียบง่ายแต่น่านั่ง ชั้นสามเบียดเสียดเหมือนนอนในห้องเก็บของ เรือที่ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของความไม่เท่าเทียม แต่ก็รวมทุกชีวิตเอาไว้ในโชคชะตาเดียวกัน คืนวันที่ 14 เมษายน ปี 1912 อากาศหนาวจัด มืดสนิท ไม่มีแสงจันทร์ เจ้าหน้าที่บนเรือได้รับคำเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็งหลายครั้ง แต่ไม่มีใครหยุดเรือ เพราะเรือไม่มีวันจม เวลา 23:40 นาที Titanic ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ เสียงได้ไม่ดัง แต่มันคือเสียงที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล น้ำเริ่มซึมเข้ามาอย่างเงียบๆ ช่องหนึ่งสองช่อง จนเกินขีดจำกัดของการลอยตัว Titanic กำลังจะจม คนบนเรือเริ่มแตกตื่น แต่ปัญหาคือ เรือมีเรือชูชีพไม่พอ มีแค่ 20 ลำ จากที่ควรมี 64 ลำ เพราะเจ้าของคิดว่ามันเกะกะสายตา และที่แย่กว่านั้น คือระบบหญิงและเด็กก่อนทำให้ผู้ชายจำนวนมากไม่มีโอกาสรอด รวมทั้งลูกเรือ นักดนตรี และกัปตันที่อยู่จนวินาทีสุดท้าย นักดนตรีกลุ่มหนึ่งเล่นเพลงจนเรือจมเพื่อให้ผู้คนสงบลงในวินาทีสุดท้ายของชีวิต มันคือภาพที่สะเทือนใจที่สุด และเป็นตำนานที่คนพูดถึงมาถึงทุกวันนี้ เวลา 2:20 นาที Titanic จมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เหลือผู้รอดชีวิตเพียง 705 คน แต่เสียชีวิตไปถึงกว่า 1,500 คน ส่วนใหญ่จมน้ำหรือถึงหนาวตาย มันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรม แต่มันคือบทเรียนของความประมาทของโลกยุคอุตสาหกรรม ที่มั่นใจในเทคโนโลยีจนลืมความถ่อมตัว หลังเหตุการณ์ โลกเปลี่ยนไป กฎความปลอดภัยทางทะเลถูกเขียนขึ้นใหม่ ต้องมีเรือชูชีพพอ ต้องฝึกซ้อม ต้องฟังสัญญาณเตือน แต่บทเรียนที่ลึกที่สุดอาจไม่ใช่แค่เรื่องการเดินเรือ แต่มันคือความจริงของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหน ใหญ่แค่ไหน เมื่อภัยมาถึงทุกคนเท่ากัน Titanic อาจจมลงใต้ทะเล แต่เรื่องราวของมันยังลอยอยู่บนผืนน้ำแห่งเวลา มันคือภาพสะท้อนของยุคสมัยที่สอนให้เรารู้ว่า เทคโนโลยีอาจแข็งแกร่ง แต่หัวใจที่ถ่อมตัว คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์รอดจากทุกภัยพิบัติ